โอ้โห นี่มาไม่ทันครับ ตอนลากกันขึ้น สำหรับ รถพ่วงคันนี้ครับ เก้าอะไรแต่ง เทตัวลูกแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สำนักสงฆ์ ที่พักสงฆ์นะครับที่พักสงฆ์ อุบลสามัคคี บ้านอุบลสามัคคี ตำบลโนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ครับกลับมาชมกันต่ออยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน หกล้อ ลากพ่วงครับ เอาลูกไปเก็บก่อนเดี๋ยวแม่กลับมา นี่ครับแท็กเตอร์คูโบต้าเคลียร์พื้นที่ หินครับปูทางก่อนเลย นี่เป็นบรรยากาศภายในลานจอด นะครับ
ไหนก็ได้ จอดตรงไหนได้พี่ จอดตีตรงไหนก็ได้
นี่ครับ หินลูกหลัง โอ้โหไปนิ่มๆเลยครับ โอ้เรียบร้อยครับ ไปไม่ถึงไหนครับลื่นครับ เพราะว่าในช่วงที่ ผมหยุดพักไปนี่ ตอน ในช่วงทำพิธีถวายนะครับมีฝนตกลงมาครับ แต่ว่าโชคดีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ทำให้แฉะแล้วก็ลื่นเลยครับ นี่เดินนี่ดินติดตีนเลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อยู่ครับ เทเลย ไม่เอาไว้ครับ เรียบร้อย พยายามดิ้นพยายามดิ้น ดูสิจะรอดหรือเปล่า รถไถทนดูไม่ไหวครับ ขยับตัวแล้วเตรียมตัวมาดันตูดให้ โอ้ฝั่งนู้นมาแล้วครับเอาลูกไปเก็บ ตัวแม่มาแล้ว เตรียมตัวลาก โซ่มาแล้ว นี่เป็นคันสุดท้ายนะครับที่เข้ามาในพื้นที่ครับ เข้ามาก็ ทีมงานบางส่วนนะครับไปทำพิธีถวายอยู่ ยังไม่ยอมอีกยังไม่ยอมอีก อีโนวิกเตอร์ห้าร้อย ยางใหญ่ครับ ขึ้นไปแล้วป๋า เตรียมตัวลาก โอ้ไม่ไหวครับ รถไถก็ลื่น
อ้าวแล้วพี่ปิ๊กหายไปไหนอ่ะ หัวหนึ่ง เอ้าไม่เห็นว่ะ
เอาไหม โอ้โห ไม่รอด ลื่นครับ ดีดท้ายช่วย เอาดินใส่อยู่ครับตอนนี้ครับ โอ้ ขึ้นแล้วครับ ลื่นอย่างนี้รับรองครับ คันที่เหลืออยู่นี่ ต้องมีลาก ต้องมีลากอีกแน่นอน เพราะว่าตอนเข้ามานี่ก็ลื่นก็โหลมอยู่แล้ว เจอฝนถล่ม นิดหน่อยอีก แน่นอนละครับ จะต้องมีช็อตเด็ดอย่างต่อเนื่องแน่นอน เก็บโซ่ครับ กลับลำครับ ลื่นครับ อ้าวรถไถเคลียร์ทางก่อน ไปแล้วครับถอยออกไปแล้วครับ นี่บรรยากาศ ปลอดภัยแล้วนะครับ มีเสียง ลั่นระฆังแล้ว นะครับ ลั่นฆ้องลั่นระฆังแล้ว ก็คาดการณ์ว่าพิธีถวายก็น่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ ช่วงที่ รถหกล้อ นะครับสิงรถบรรทุกทั้งหลายจะทำการ เทหินเททรายกัน รับรองว่ามันแน่นอนนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ